แดนดินถิ่นไทยเรานี้ทรราชอัปรีเข็นฆ่าคนไทย มันล้มอำนาจประชาชนให้หมดไป
สวัสดีครับ สวัสดี ชาวประชาหน้าใส และคนไทยทั้งประเทศนะครับ วันนี้วันที่ 15 พฤศจิกายน 2563 นะครับ วันพรุ่งนี้นะครับจะมีการพิจารณาร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญของฉบับไอรอนะครับ จะรอดูว่าไอ้พวกอัปรีจันไร ฝ่ายรัฐบาล กับฝ่ายไทยภักดีมันจะทำอย่างไร ต่อไป แต่ว่าต้องดูกันที่สภา ว่ามันจะรับหลักการหรือว่ามันจะเขี่ยทิ้ง หรือมันจะยังไงนะครับ ต้องไปลุม กระทืบมันนะครับพรุ่งนี้เขาจะล้อมสภากัน นะครับ ถ้า พรุ่งนี้มึงทำไม่ดีหรือว่ามึงทำ ผิดจุดประสงค์ผิดหลักการนะครับ มึงเจอ ตีนประชาชนแน่นอนนะครับ เจอแน่นอน วันพรุ่งนี้เขาจะไปล้อมสภากันนะครับ แต่ว่าถ้ามึงจะไป มึงจะหลบทางไหนก็เรื่องของมึงนะครับ แต่ว่าเขามาล้อมมึงแน่ งั้นถ้ามึงไม่รับหลักการ อุณหภูมิทางการเมืองมันจะร้อนขึ้นไปอีก แล้วก็จะทำให้มัน แย่ขึ้นไปอีกนะครับ เพราะว่า มึงถือว่ามึงไม่รับหลักการของประชาชน ที่เขาอุตส่าห์ร่างชื่อเสนอชื่อเข้าไป เป็นฉบับไอรอฉบับประชาชนนะครับ แล้วก็จะไม่มีข้อแม้ว่าต้องแก้มาตรานี้เท่านั้น ห้ามแก้มาตรานี้ ต้องแก้ได้ทุกมาตรานะครับ ไม่ใช่เล่นสกปรกเล่น ทุเรศนะครับ บอกว่าไม่แก้ตรงนี้ไม่แก้ตรงนี้ต้องแก้ทุกตรง ทุกแก้ทุกมาตรานะครับ ห้ามตุกติกเด็ดขาด ไม่นั้นจะเจอตีนบาทาชาวประชา นะครับ มึงเจอแน่นะครับพรุ่งนี้ร้อนๆหนาวๆแน่นอน นะ ต้องรับหลักการเท่านั้นนะครับ ไม่รับ หรือปัดทิ้งนะครับ เจอแน่นอน เราอยู่กับรัฐบาลโจร กฎหมายโจรๆแบบนี้มานานแล้วนะครับ เราไม่สามารถอยู่ต่อได้อีกนะครับ ถึงอยู่ต่อนะครับ มีชิบหายล่มจมนะครับ บอกเลย นะครับ เศรษฐกิจตอนนี้พังนะครับ ไม่มีรื้อออกมาได้แล้ว รื้อฟื้นออกมาขึ้นมาไม่ได้นะครับ ถึงรื้อขึ้นมาก็ไม่เหมือนเดิม ไม่เท่าเดิม ไม่ดีเหมือนก่อน เพราะรัฐบาลมันโง่ รัฐบาลมันชั่วนะ ทำอะไรไม่เป็นนะครับคัดลอก ผลงานของรัฐบาลทักษิณ ยิ่งลักษณ์นะครับแจกเงินนะครับคิดว่ามันเป็น นโยบายที่ดีแต่ว่า ทำไปเถอะ วันหนึ่งเขาจะรู้ซึ้ง ถึง พฤติกรรมแล้วเขาก็จะทนไม่ไหวแล้วก็จะออกมาไล่มึงเต็มท้องถนน2 เดือน3 เดือน4 เดือน5 เดือน6 เดือน เป็นปีเป็นชาตินะครับกว่าจะออก ต้องออกนะครับ อันนี้ถ้าไม่ออกก็โดนเหมือนกัน ถ้าแก้เสร็จแล้วนะครับมึงจะไสหัวไปไหนก็ไปนะครับ ห้ามอยู่ กับตำแหน่งนะครับ บอกเองนะครับว่าไม่ยึดกับตำแหน่งห้ามยึดกับตำแหน่ง เป็นคนพูดเองนะครับรักษาความพูดด้วย ไม่ใช่ อะไรก็จะจิกกัดแต่ประชาชนด่าแต่นักข่าวนะครับไม่ใช่ นักข่าวไม่ใช่บ้านทหารนะครับ ไม่ใช่ทหารค่ายทหาร โอ้ยงงไปหมดแล้วตอนนี้ กำลังมันปากเลยตอนนี้กำลังด่ามันปากเลยนะครับ ซึ่งพรุ่งนี้ฮะถ้า ไอ้ไทยภักดีนะครับมึงยังมาขัดขวางนะครับหรือว่ายังทำตัวเละเทะ ยังทำตัว ให้เขา ด่ากันนะครับ ต้องโดนแน่ๆมึงอีกตัวนะให้หมอเหรียญทองนะครับพวก สวะทั้งหลายนะครับ พวกไทยภักดีสวะนะครับ ที่เขาไม่อยากใส่เสื้อเหลืองเพราะว่ามึงทำลายป่นปี้หมดแล้วนะครับ มึงทำลายเสื้อเหลืองจนหมดแล้วนะครับ พฤติกรรมที่เมืองคอนนะครับที่ทำร้าย ไม่ใช่ทักษิณนะครับขอโทษธนาธรนะครับที่เขาไปหาเสียงนะครับไม่ใช่หาเสียงไปช่วยเขาหาเสียงนะครับ ที่เมืองคอนนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัย มีการ ดักทำร้ายนะครับจะดักทำร้ายเขาอะนะครับ ซึ่ง มัน ทุเรศอับปาอับปีมากนะครับ ไม่รู้ทำได้ยังไงแล้วก็มี ที่มีคลิปอีกนะครับ ที่สสของพรรคก้าวไกลไปหาเสียงนะครับหรือว่าไปช่วยหาเสียงนี่แหละ โดนบีบแตรไอ้เสื้อเหลืองบีบแตรไล่ หลังรถนะครับซึ่งทุเรศอัปรี ชาติชั่วชาติหมานะครับ ที่ทุกวันนี้เขาไม่ยอมใส่ไม่อยากใส่นะครับรังเกียจเสื้อเหลืองชิบหายวายป่วงเนี่ยเพราะว่ามึงทำนิสัยของมึงเองนะครับทำนิสัยสถุนหมา ทำนิสัยสถุนอัปรีจันไรนะครับ พูดอย่างนี้เลยนะครับ ซึ่ง ไม่มีใครเขาทำหรอกนะครับไปนั่งคุกคามเขาไปดักทำร้าย หน้า โรงแรมอย่างเงี้ยที่เขาไป ช่วยพี่น้องครับ ถ้าอยากจะอยู่กับประยุทธ์อยู่กับ พ่อมึงก็อยู่กันไปนะครับไม่อยู่แล้ว นะครับอยากอยู่ก็อยู่กันไปนะครับ อยู่แบบ ไทยภักดีๆไปนะครับ อยู่กันรักสถาบันกันไปนะครับไปอยู่เกาะนู่นไป ไปสร้างเกาะอยู่กันเองเลย นะครับรักสถาบันกันให้เต็มที่เลย เอาแบบ เละเทะไปเลยนะครับ รักสถาบันกันมากๆรักไปเลยนะครับ สุดยอดของความห่วยแตกนะครับ เขาอุตส่าห์จะมาปฏิรูปนะครับ เสือกบอกเขาล้มล้างใส่ร้ายเขาล้มล้างไอ้ม็อบจัดตั้งมึงก็เหมือนกันนะครับ มึงนี่มันก็แค่เศษฝุ่นนะครับ ของเขาแค่นั้นเองนะครับเขาเรียกมา มึงก็ทำหน้าที่ของมึงไปนะครับไม่ต้องพูดมาก มึงไม่มีค่าอะไรสำหรับเขาอีกแล้วนะครับไม่มีอะไรอีกแล้วนอกจากฝุ่นใต้ตีน นะครับรับใช้เผด็จการรับใช้ องค์กษัตริย์นะครับ ต่อไปนะครับ พวกเราไม่ทนนะครับ คนรุ่นใหม่ไม่ทนนะครับถึงมีคนรุ่นใหม่จำนวนน้อยก็แล้วแต่มันจะเป็นไทยภักดีหีแตกแล้วก็เป็นไปนะครับกูไม่เป็นแล้วนะครับใครเป็นก็เป็นไปนะครับ อยู่แบบกะลาครอบหัวนะไปอยู่เลยนะครับ ให้มันเจริญเจริญไปเลยนะครับ เนาะ พูดแล้วมันปากจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาสรุปกันวันพรุ่งนี้นะครับถ้ามีเหตุการณ์อะไรนะครับจะมาสรุปให้ฟังในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ